ดีค่ะ
ค่ะ วันนี้
วันนี้เราอยู่ในเกม
เราก็อยู่ในเกม Identity V
Identity V
E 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 E
ไปกันเถอะ
E E
ไปกัน
เย
โอ้ม
ดูมีนาติมาก
เป็นไงโอมเพียงหรือยังล่ะฮะทีเนี้ย
เยี่ยงแล้ว เยี่ยง
โอ้ขอไม่เจอบอทนะ อ๋อที่นี่ที่ไหนกันน่ะ
โอ้
นั่นสิ
ไม่รู้ เฮ้ย ชีวิตนี้ก็ลำบากมีแต่น้ำหอมกลิ่นฉุนๆ
เอามาว่าอีกเฮ้ย
แถมยังชอบตดอีก
หน่อยแน่
สวัสดีค่ะพี่ดำเนิน โอ้เจ้าน้ำหอมสุดตดนี่มาไหนอ่ะ โน้
แบบอะไรอ่ะ
แบบโรงงานผลิตอาวุธ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อโมแปงเอาโมแปงอยู่ไหนอ่ะ อ๋อ นี่ไง
ผมชื่อกินกินค่ะ
หนูชื่อโมแปงค่ะ วันนี้เป็นวันคริสต์มาส
ขอ
ใครๆเขาก็อยากอยู่กันนะคะ วันคริสต์มาสใครๆเขาก็ชอบ ใครๆเขาก็หลงรัก
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะฉันมาซ่อน
ใครๆเขาก็หลงรัก หลงรัก
นอนดีกว่า
หลงรักของความเป็นวันคริสต์มาส ใครๆเขาก็ชอบวันคริสต์มาส
ง่วง ง่วงนอน
ขนาดอังเปายังมีให้แจกนะ4 วันที่แล้วเองพาม อู้ดูกระจกนี้สิ สวยมากเลยอ่ะ แต่ว่ามันบอกฉันไม่สวยอ่ะ โมโหแล้วทุบนี่ทุบเลย
โอ้โหก็จะแพ้ โอ้ ผมจะอยู่ตรงโรงงานผลิตอาวุธ
เจอกันที่โรงงานนะ
โรงงานผลิตอาวุธ
ตอนนี้เธออยู่ไหนแล้วโมแป้งหนึ่ง
ตอนนี้อยู่ที่โรงงานผลิตอาวุธม่วงแป้งสอง
ฉันก็อยู่ที่โม ฉันก็อยู่ที่ โอ้โหพี่เกชา เจอ hunter แล้วค่ะ
โรงงานผลิตอาวุธเก่า
ใครก็ได้ช่วยด้วย hunter ตัวเดิมอีกแล้ว ช่วยด้วย
โอ้ เต็มเลย
ใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยเราด้วย
ต่อหน้าต่อตา
ใครก็ได้ช่วยด้ว
มาช่วยแล้ว
ย <laughs>
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
หนอสวัสดีนะคะ ดิฉัน โอ้ยเจ็บ <laughs> ดิฉันโอ้ยเจ็บ เออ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 เจ็บเออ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 เจ็บ เราเป็นสายแอบ เราชอบแอบ การแอบเร็ว การแอบเร็ว ตาม เออ หมอแป้งหนึ่งมาช่วยเราหน่อย
แป้งหนึ่งกำลังมองอยู่
หมอแป้งหนึ่งมาช่วยเราที เราก็จะไป หม้อแป้งหนึ่งเจอกันที่ห้องใต้ดินนะชั้น VIP ปิดบ้านเถอะลูกรักลูกต้องกลับบ้านกับแม่นะแม่ที่หนูไม่ถูกแกล้งเลยนะ ไม่
อ้าวคือติดกันเหรอนึกว่าตาม นึกว่าไม่ตาม
หม้อแป้งหนึ่งช่วยเราด้วยเราจะไป หน่อยนี่ลูกข้า นิสัยไม่ดีจริงๆเลยแต่ละคนนี่เนี่ยหม้อแป้งหนึ่งเธอต้องโดนหม้อแป้งหนึ่งโดนแม่ตีโหนกไว้ซะเลย แม่ หนูไม่ยอม หม้อแป้งหนึ่งล้มต่อหน้าต่อตา หม้อแป้งสอง หม้อแป้งหนึ่งช่วยเราด้วย
แม่สีเขาน่าจะติดโมแปะ
ดูนี่เจอ hunter ตัวเดิมอีกแล้ว หม้อแป้งหนึ่งช่วยเราด้วยเราจะบินแล้วใครก็ได้มาช่วยคนสุดสวยคนนี้ที่สิอุตส่าห์ใส่ skin คริสต์มาสจะมาให้ของขวัญกับทุกคน อ้าวสวัสดีหม้อแป้งหนึ่ง
สวัสดีโมแปะ
ผมไปไกลเลย ตะโกนคุยกันหน่อย มาช่วยฉันหน่อย
เราจะตามเป็นคนที่สองไม่ได้
เราจะตายเป็นคนแรกไม่ได้
ไปเลย
ไม่ แต่ไปแล้ว ไซโยนาระ ทุกคน บ๊ายบายช่วงสองกามที่ดำเนิน กำลังปั่นไฟอยู่แบบไม่รู้สาเหตุซะ แล้วโมแป้งหนึ่งกำลังโดนมัดอยู่และ คนนี้นักมายากลกำลังปั่นไฟอยู่เหมือนกันพี่ดำเนินก็
วัดเลย
ไม่ช่วยพี่ดำเนินจะหาทางปั่นไฟทุกที่ทุกทาง และส่วน
ฉันต้องการที่จะตายเร็ว
นักมายากลก็ปั่นไฟอยู่อีกสุดขอบแบบของที่เราเล่นอยู่
ขอโทษนะ
นักมายากลโดนเข้าแล้ว นั่นเต็มเต็มเลยหุ้ย
เธอเลยช็อก
รู้ได้ไงอ่ะเธอต้องช็อกเลยอ่ะ
ก็มันมีวาร์ปไง
ไม่คือนักมายากลอ่ะ อันแยกล่างอยู่นะแล้วคือแบบพี่เกะชานรู้ได้ไงตีทีเดียวปักเลยล้มเลย ตอนนี้พี่ดำเนิน
ช่วงสองกรรม
กำลังออกไปอีกทางหนึ่งทางใดทางหนึ่ง เหมือนพี่ดำเนินเขาจะ
ดูแผนที่
ดูแผนที่แล้วก็หาอะไรไม่รู้ <laughs> ลูกรักของฉันต้องกลับบ้านให้หมดแม่จะกลับพอกลับบ้านไปปุ๊บแม่จะตีหนูให้หมดเลยทุกคนนี่
ไม่เอ้ย
นักมายากลเธอต้องกลับบ้านเป็นคนที่สาม ของข้า
ที่ดำเนินยังคง
แล้วดำเนินเราอยู่ไหน
ไม่บอก น้องไม่อยากคง ไม่บอกหรอก
ผมไม่รู้ครับเพราะว่าพวกเราแยกทางกันเนอะไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่จะไปหาเอง
นก
ดำเนินลูกอยู่ไหน
ไปงานกินดองอยู่
เออ อีกาตอมหัวหมดแล้วเนี่ยเราจะทำไงดีเนี่ย
แต่เครื่อง
เฮ้ยปั่นไฟหรือวิ่งเล่นดีเนี่ย ทำไงดีนะ อ่ะนี่ไง ดำเนินแม่เห็นลูกแล้วนะ
ชนต้นไม้
หัวของอากาศ
ไม่ใช่ชนต้นไม้
เหลือแค่เราคนเดียวแล้วสินะใช่ไหมดูแผนที่แป๊บ นี่ไงดำเนินแม่เจอลูกแล้ว นี่เนี่ย โดนไป ดำเนิน
มันดูข้าง
ดำเนินลูกแม่อยู่ไหน
มันยังดูข้างๆอย่างไร
นี่เนี่ย
โอ้
โดนเต็มๆเลยอะ กลับบ้านไปแม่จะไปตีนกแน่นอน ไม่ต้องดูแล้วแม่จะไปตีนกแล้วนะ
ไม่เอา
ลูกต้องโดน
แค่ตีแค่นี้นกผมก็แตกแล้วครับ
ตีนก
นก
จริงๆจำบอกให้เขาโคตร
ตุ่ม
บินไปด้วย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด
กดไลค์
Subscribe กดแชร์
กด
และอย่าลืม
subscribe
เอา subscribe ซ้ำแล้ว
และกระดิ่งด้วยนะครับ
จบคลิปนี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย
Thanks for